งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
นายประยงแก่นจันทร์ เกิดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ณ บ้านเลขที่ สาม หมู่ เก้า ตำบลเรนู อำเภอเรนูนคร จังหวัดนครพนม ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หมู่ เก้า ตำบลโคกหินแห่ อำเภอเรนูนคร จังหวัดนครพนม คติประจำตัว ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ประวัติครอบครัว สมรสกับนางจิราพรแก่นจันทร์ สกุลเดิม มาตยะโค มีบุตรสามคน นายปิยวัฒน์แก่นจันทร์ วิศวกรบริษัท ฟิโคเทค ประเทศเยอรมัน นายเจนภพแก่นจันทร์ ครู โรงเรียนบ้านน้ำบ่อ อำเภอนาแก เรืออากาศโท ก่อเกียรติแก่นจันทร์ นักบินกองทัพอากาศ กองบินสี่ตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ประวัติการศึกษา ปริญญาโท บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนครพนม ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ปริญญาตรี สาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประกาศนียบัตรพนักงานอนามัย วิทยาลัยการสาธารณสุข ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น ประวัติการทำงาน สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่ง เจ้าพนักงานสาธารณสุข สถานีอนามัยนาบัว อำเภอเรณูนคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นักวิชาการสาธารณสุข โรงพยาบาลนาแก อำเภอนาแก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นักวิชาการสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุข อำเภอนาแก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เข้ารับราชการตำแหน่ง ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอวังยาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บรรจุเข้ารับราชการครู โรงเรียนโพนสว่างนางิ้ว วิทยาอำเภอปลาปาก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านโคกหินแห่ อำเภอเรณูนคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้ารับราชการตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาม่วง อำเภอเรณูนคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้ายมาที่ โรงเรียนบ้านท่าราช ราชวิทยานุกูล อำเภอเรณูนคร นางนาวันคำมี สกุลเดิม ผ่าด่านแก้ว เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด บิดา นายคำผ่าด่านแก้ว มารดา นางอ่อนตาโคตรหานาม ประวัติการสมรส สมรสกับนายไกรสวัสดิ์คำมี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าลาดราชวิทยานุกูล มีบุตรสองคน ได้แก่ หนึ่ง นางสาวสิริพรคำมี พยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ สอง นางสาวมัลลิกาคำมี ครูคศหนึ่ง โรงเรียนเรนูวิทยาคาร ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านแมดนาทม ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนร่มเกล้า ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เอกสังคมศึกษา วิทยาลัยครูสกลนคร ประวัติการทำงาน วันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม บรรจุเข้ารับราชการโรงเรียนบ้านสีโทน อำเภอปลาปาก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ย้ายมาสอนที่โรงเรียนบ้านนาเชือก อำเภอปลาปาก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ย้ายมาสอนที่โรงเรียนบ้านนาเรียง อำเภอนาแก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ย้ายมาสอนที่โรงเรียนบ้านท่าลาดราชวิทยานุกูล อำเภอเรณูนคร นายคนึงบัวชุม เกิดวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สมรสกับนางวิสิตบัวชุม มีบุตรสองคน ชายหนึ่งคน หญิงหนึ่งคน ที่อยู่ บ้านเลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ห้า บ้านวังยาง ตำบลท่าลาด อำเภอเรณูนคร ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านโคกหินแห่ ประวัติการทำงาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านวังยาง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ย้ายมาทำงานที่โรงเรียนบ้านท่าลาดราชวิทยานุกูล ความรู้ ความห่วงใย และความทุ่มเทของท่านทั้งสาม ผอ.ประโยงแก่นจันทร์ ครูนาวันคำมี และนายคนึงบัวชุม จะยังคงอยู่ในใจของนักเรียน และเพื่อนร่วมงานเสมอ จากนี้ไปจะมีเวลาสำหรับครอบครัว และการใช้ชีวิตในแบบที่ท่านรัก ขออวยพรให้ท่านทั้งสาม พบกับความสุขในทุกย่างก้าว ขอให้ชีวิตสวยงาม และมีความหมาย เหมือนกับทุกสิ่งที่ท่านได้สร้าง และมอบให้ตลอดมา ขอบคุณสำหรับการทุ่มเท ความตั้งใจ และความอุตสาหะ ซึ่งทำให้ทุกวันที่ผ่านมาเต็มไปด้วยคุณค่า และความทรงจำที่ดี
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ร้อยใจรวมความรักมา บแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน